มาครับเครื่องอ่อมไก่ เจเปิ้ล นะครับวันนี้ อ่อมไก่ใส่ผักขมครับผมผักชีต้นหอม กำลัง โซดากอยู่ช่วงอ๋อหยอกหยอก นี่นะครับผมวังสามหมอใครคิดถึงปลาแหลกนัวๆรสจัดๆอาหารตามสั่งรสเด็ดๆต้องมานี่เลยครับ นี่ครับเจ๊เปิ้ลคนสวย อ่อมไก่สู่กินมื้อนี้แซ่บคือยายตึงบ่ครับผม มีห้วยไข่ด้วยนะครับผมนี่ครับป้ายไฟมืดเล็กน้อย กลางคืนก็ขายครับผมฮอด 2-3 ทุ่มนี่ครับ 4 ทุ่ม นี่ครับ หมองล้อรถไปอุดรเลย ทางนี้ก็ไปอุดรแล้วครับ มานี่เจอลูกสาวคนสวยพี่เปิ้ลด้วยนะครับ แต่เพื่อนแจง มื้อนี้เป็นมื้อรองมื้อนี้ <laughs> ตำบักหุ่งไม่โคกเลย โอเค โอ้แต่แซ่บอยู่ บ่ปรุงบ่
ใส่ตอนนี้เลยบ่
บ่เหลียวกับขัวก่อนมันบ่เอาสูตรเลยสูตรเพิ่นเลย
นิดหน่อย
ใส่น้ำนิดนึงครับผม ตอนนี้มีหยังนะชูรสเกลือจังซี่บ่ แม่นครับผมแล้วก็พริกแห้ง ข่ามีบ่ มีแต่ตะไคร้ มีแต่พริกแห้งกับตะไคร้เห็นบ่
หอม
หอมแดงพร้อม ใส่หอมแดงพร้อมนะครับโว้ยไข่เลย เอาจากหน่อยกันนะ TikTok จักหน่อยกันนะ ด่ารถทัวร์กว่ากันนะ <laughs> ปากแหกเนาะ <laughs> ขัวก่อนอยู่ครับผม น่ากินอยู่ น้ำพ่อเลี้ยงลูกสวยเนาะ อ๋อ นี่ได้เมนูหนึ่งเพิ่นครับผมมักอันไหนแซ่บเพิ่นสั่งดีสุดนี่ ใส่สมุนไพรผมตัวนี้ <laughs> คืออีหลีอันนี้แหม น่าจะเป็น ชาแหละครับผม โกโก้พวกนี้ นมสด นี่ผมมักครับผมแคนตาลูป นะครับ ใส่น้ำลงไปให้มันเปื่อยๆครับผมโอ้ฝีมือเด้งสิ เอเปิลคนสวยนะครับผม นิ่งเกินมีอย่างในแม่นล่ะเฮ็ดคลิปต้องแบบนั้นหน่อย <laughs> โซ่แต่ความแซ่บบ่ได้ต้องมีแบบเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยตัวเนาะ
เขาก็เป็นคนเรียบร้อยเนาะ
ว้ายเรียบร้อยจังไดดอก
เขาเป็นคนเรียบร้อยต่อหน้ากล้อง
<laughs> โอ้ยมีม่วงพันแอปเปิลด้วยครับผม ไงมากเลยมึงเนี่ย ซ้ำนมเลยบางคนเกินนมเลยครับนี่ ม่วงนมสาวเต็มเลย คนไปทางอื่นนี่ของฝากที่ดีเลยล่ะครับนี่ กินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวแซ่บมาก ที่เด็ดมื้อนี้มีปลามาทอดพร้อมครับรอเบิ่งสบทงกรอบๆแล้วก็แม่มกโจดพร้อม เด็ด โอ้ลูกค้าซื้อยังครับ เอาอะไรครับ <laughs> นั่นแหละ ลูกสาวสวยเว้ย ไอ้เฒ่าก็สวยคือเก่าล่ะครับ ต้องมาเยือนครับใครยังมาเล่นร้านนี่รับรอง เฮ็ดกับข้าวเก่งแล้วก็น่ารักครับผม แต่มาก็ต้องอุดหนุนกันด้วยนะ อาหารมันแซ่บอีหลีครับผม ดื่มได้เรื่อยๆเลยแหละบรรยากาศดี ร้านเราข้างๆครับ มาครับ ผักนี่ เน้นผักกับอีสานบ้านเฮา โอ้ยรถเครื่องเสียงด้วย โอ้ไก่บ้านออมมีไข่พร้อมบ่ต้องห่วงครับผมบอกให้คนออมแซ่บนี่แซ่บคักเลยครับ จะมักใส่ผักขมเนี่ยกินเป็นบ่ล่ะ เป็นคือกัน บ้านเดียวกันนะครับเนาะห่างกันบ่เกิน20 โลเว้ย
ไม่ใส่ปากนี่ไง
โอ้ยจะมันแตกได้เนี่ยไข่
แตกไปแล้วลูกนึง
แตกลูกนึงแล้วโอ้ย แซ่บมากครับผมห้วยไข่นี่ ไข่ตีนดำด้วย เอาเลยครับคนสวย มาเบิ่งน้องเนยครับทอดปลาเป็นมาแล้วที่นี่ <laughs> แล้ววันซ้ำ <laughs> ถอยตั้งไก่ถอยตั้งไก่
แล้ว
อ๋อ แต่ใครก็อิจฉาตากล้องแล้วครับมื้อนี้รอบๆไปด้วยผู้สาวเลยมื้อนี้ ที่ถ่ายเลย
ผักสุกแล้วแหละ
อ่อนๆพร้อมโว้ยอีตูสุดท้ายพร้อมครับผม
เขาก็เอาใส่เราลงเลยกินฝาเรียบร้อย
จูเลย เนี่ย คือฮอดบ้านบ่ครับไปอยู่ไกล เดี๋ยวไปซดกันครับน้ำมันมันจะเป็นระยิบระยับอยู่หนามันครับผม ไก่มันๆผักเยอะๆ
นี่ค่ะ จ้า
เบิ่งคนทอดปลาครับบัดทีนี้ <laughs> อาย
จะได้ปลาแซ่บเดี๋ยวได้ปลาใหม่
ยังใหม่ก็พอ ฝีมืออยู่ ทอดไข่เป็นอยู่บ่ครับ
ลองมาชิม
ลองมาชิม
เที่ยงกัน
<laughs> ย่านขายหนาวะ สวยงามอยู่นี่ล่ะกรอบๆกินกับส้มตำครับเบิ่งครับผม โอ้ยตักเลยครับร้อนๆนี่แหละแซ่บมากเลยแหละ อย่าลืมตักไปฝากพี่เล็กน้ำด้วยครับ ใจเพิ่นมาซิมน้ำก็ได้
ใช่
ขาแจกกำลังยุ่งอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวจะไปทายทำปลาเพิ่นอยู่ เออ
ใครมัน
สุดยอดเลยแหละเอาไข่น้ำเอาไข่น้ำ
มักใครบอก
นี่จ้ะสุดยอดเลย
ผักแกนขมมีแบบผักขมอ่ะ
อย่าลืม เน้นนี่นะครับผมออมไก่ใส่ผักขมที่เด็ด นะครับแดงอองตอง ฝีมือ ใครมาขอเพลงครับไอ้นี่พี่เล็กขอเพลงนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวมาชมทีมงานล่าแมงกอกฟังสามหมอก่อนนะครับวันนี้
ไปครับ
โชว์ผลงานเนื้อตอนเช้าเดี๋ยวสิเขามากดไลค์นะให้พี่เล็กโชว์ได้ นี่ครับมีน้ำหมอมีกะทิใส่ใหญ่ๆ2 โลครับเป้าหมายวันนี้
ประมาณนั้นนะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเลยขอให้โชคดี
ครับ
ชนแก้ว <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศกินเหล้าก็ซื้อมั้งนี่น้ำปลาอ่อยแห่งบรรยากาศดีผมบอกให้ครับผมว่าได้แม่กอกก็เอามาจิบเหล้าไว้เรื่อยนี่ครับพี่เล็กสุดยอดเลยเพลงนี้เยี่ยมมาก มาครับแม่ค้าคนสวยเป็นคนหย่องเลยเนี่ยแม่ค้าก็สวยตำก็แซ่บไปดีครับผมต้องมาซิมนะครับผมแต่เมื่อนี้ผมจะเอา ตำข้าวปุ้น บ้านๆก็ เป็นตำซั่วแต่ผมเน้นนี่ลีผมอยากให้ตำแต่เส้นข้าวปุ้นเลยมัก
อ่อมไก่
เส้นข้าวปุ้นมันสินัวนะครับผมคือจังแบบข้าวไก่เลย
เขาไปเลย
แต่ระวังนิ้วเห็นบอลเห็นบอลผลงาน ย้อนคล่องเกิน
เอาหาย
ปากแดงเคลื่อนที่มาแล้ว น้ำเทวดาเพื่อนน้ำปรุงรสสูตร พี่บอก
ถ้าเป็น
โอ้
บอกไข่อ่ะ
โอ้พี่บอกทุกคน มาแดกเลยครับ เป็นน้ำหวานนะครับผมน้ำเชื่อม
ไม่มีปลาร้าไหม
มัน
นี่นะ
ครับ แครอทด้วย หอมปลีด้วย ผักดองด้วย
ไม่ใช่ผักดอง
โอ้
ผักอัน นี่ก็ของผักกันจอง
จองลวกครับผม แซ่บบอกเลยครับผม กับทอดปลาสดพงกรอบ เรียบร้อย ฝีมือมาครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่อมไก่ ในบ้านด้วย แล้วก็มีหมกโจทย์แม่ผมนะครับทอดปลาสบทงฝีมือแม่มาครับ เพื่อนๆอยังนี้เขาจะกินเบียร์แล้วทอดปลามาฝากดูละ แซ่บไหมเจ๊เบิ้ล น้องเนยครับชิมมานะ อาย ผู้บ่าวทางขอนแก่นที่เห็นบ่ จกเขานะ <laughs> เจ้าเขาเจ้าเขา เดี๋ยวขอเติมวันจังหน่อยสดเลยสดก่อนเลย เอาละ
เบิร์ดหนึ่งขนมท่าเดียว
โอ้ยพริกแก้วเลย
อืมคือแซ่บแท้
เบิร์ดหนึ่งขนมเด็ก
แซ่บวะ
แซ่บ
ไม่ลืมใส่ จักแล้วถ้ามาแล้ว
แซ่บอยู่แล้ว ออมไก่แต่คนออมแซ่บแซ่บกว่าหนูบอกเลย
นี่เปิ้นเฮ็ดแนวกินนี่แซ่บ
นี่ดี ต้มไก่อยู่แบบมือนั้นเขาต้มกันยังว่าสู่เราต้มบ่ได้จนขึ้นฮอดเนาะ
แม่น
ต้มอันปอดกันมื้อนั้น เมาซื่อดอกบ่เมาแซ่บเพื่อนนะ
เอากินใต้กินปอดตัว
ต้มปอด
ไปกินส้มตำ
ซิมมันนี่นะจะเป็นมกโจดมกโจดเคยกินบ่ทางนี่นี่โจดบ่
นอนจดเหรอ
มีทางสามไส้เด้อบอกให้ ก็คือหน่อไม้น้อยล่ะตำมุนๆใส่ข้าวเบียร์น้ำยานั่ง แต่แม่ผัดบ้าบ่ใส่อัน หมูใช่ไหม
มาพี่เล็กมานั่งตรงนี้มา
โอ๊ย
เล็กมา
มาพี่เล็กมา โจ๊กไปโจ๊กเขาให้ดู
ก็ตรง
นั่งฝั่งโน้นน่ะ
มาครับผม
นั่งตรง
เดี๋ยวล้างมือก่อน
พี่เล็กมาเร็วๆถามหาอยู่
เดี๋ยวไปเอาจานให้เขา
มาเสียสละครับต้องแบ่งต้องแบ่ง
คุณนวดนี่ไปก่อน
เอาลงเลย เอาแบ่งล่าง <laughs> เซนเซอร์เซนเซอร์นี่เซนเซอร์เดี๋ยวเซนเซอร์ออกดอก เกินไก่แข็งหวานเนาะ
ใครมันโดด
เออ
ใครบ้านสูงตาย
เดี๋ยวสิแบ่งให้แจ็คแซ่บ ไหนแซ่บบุรีบ่
แซ่บ
ขึ้นหอด งั้นผมมีหนานผักอยู่ทงอ่ะ ทงหน้าเลย แต่เก็บมาใส่แกงไก่จริงๆนะครับแซ่บบุรี พวกผักซี่ผักกาดน้ำหอม
ลูกค้าเข้า
โอ้ย
ก็จะไปใจไม่กรอบกันหมดแล้ว
แซ่บมากเลย เฮ็ดแซ่บเลยครับผม แซ่บอีหลีเนาะไม่ได้ย่องไหม
กินเหรอ
แซ่บ
พี่เล็กต้องมาซิมเร็วๆ
อะไรครับ
แซ่บมากเลยครับผม
อ๋อลูกค้าเข้าอีกแล้ว
เดี๋ยวตายไหมค่ะ
ขาค่อยดอก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา ของค่อยของเจ้าก็ไก่
ฮะสดเลยครับ นั่งเลยนั่งเลย
ลูกค้าเข้าอีกแล้ว
ส้มตำเอา
พี่เล็กกับลูกค้าเขาอีกแล้ว
วาสนาไม่ได้กินข้าว
กินกินเรื่อยๆครับ
อย่างละเปิ้ลคืออันนั้นเอาอะไรไม่อย่างเขาเรียกอะไรเนี่ย
อ่อมไก่
แกงไก่ครับโอ้ออมไก่
ใส่ผักขม
เอาไข่ด้วยพี่เล็กแบ่งไข่ไว้อยู่นั่น
ไหน
อะไรนะ
เออนั่นแหละครับ
ขอบคุณครับ
จัดเลย
มีเวลาได้นั่งกินกับเขาหรอก
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
ไหนข้าวเหนียวได้บอก
ต้องแบบนี้เห็นแต่พี่เล็กกินข้าวกล่องต้องจัดแบบนี้หน่อย
พี่มันอะไรนะอาหารตามสั่ง
ครับ
ร้านปากแหกนี่แหละร้านเดียวนี่อร่อย
เป็นไงล่ะ โอ้ยังบริซิมอยู่
ซดน้ำได้ไหม
ใช่ครับ น้ำจะนัวลึกนิดนึงนะ
ใส่ใบนั้นหรือเปล่า ได้ใส่พลังใบไหม
ใส่ผักขม
บอก
ผม โอ้ย รถแรงมากพอดีครับ มาสูบเส้นแข้งเลย
อืม
ตายเลย แซ่บมาก
ผักขมเนี่ย
โอ้จำเป็นข้าวปุ้มไหม
เรียกที่ผักขมอ่ะ
มันปลาอะไรก็เรียก
น้องป่าเรียกน้องป่าทอด
ปลาสุพง
อะไรนะ
เขาเอิ้นปลาสบทงครับ
ปลา
มันปลาโรส
อืม
เป็นไง
อร่อยครับ
พี่เลยเคยกินอันมกโจดวะ
เป็นยังไงล่ะ
หน่อไม้จด
ลองนี่แหละครับ
มันเหมือนหน่อไม้อ่ะ
มกน้ำไม้
อ๋อ
แต่มันเป็นหน่อ
แหละ
มันจะไม่ใช่หนอนมันเป็นยังไงล่ะหนอนโจด
จด ไม่เป็นหน่อจด
บอก
ก็เหมือนหน่อไม้เลย
เป็นหน่อเพกหน่อเล็กๆน้อยๆเขาไปเก็บมาทำกินเลยนะครับ
ต้วยต้วยเลยบอก
ตัวรส
ครับสวยเลย
อืม
สูตรที่ตึงเลยนะครับ
อืม
สูตรโบราณที่ว่าใส่เนื้อหมู
อร่อยอร่อย
รับไปแล้วลูก
ถ้าคนสมัยที่ผมนี่ผมใส่หมูใส่กะทิหมดแล้วจังบ่แสบท้องแกง
ลูกค้าเข้าเลย
เป็นคนสวยไปน้ำมือนี้เริ่มสูงมากครับผมมา
ข้าวเหนียวทุกมือเดี๋ยวละ
ออมไก่มันสุดยอดแล้วมาเจอนี่ครับผมสบทงกับต่ำกระปุ่น
อืม
หอยที่จบ
อืมอร่อยจริง
ครับครับ น้ำที่ แซ่บจริงเลย
อืม
คนต่ำติดลูกค้าอยู่แบบที่นี่
เนี่ยผักขมอ่ะ
เหนื่อย
อร่อย
เอาลูกค้าเข้า เอาโอเคก่อนคืนนี้ก่อน
เจอแล้ว อยู่กับสมาคมพ่อค้าแม่ค้าเป็นที่แล้วครับผมโอเคครับพี่เล็ก
อืม อืม
เอามา
เอาอะไรครับ
กรอบมาก ใส่ผู้ยางครับ มาตุยน หมกจวดแม่ให้เบิ่งกระเทียมตอนนี้ไงหล่น แซ่บปะ ส่งภาพไปทางหุ่นเจ้าเทียแล้วบ้านเจ็บปืนจักสิบรอบกัน จะได้ไปเห็นอาหารอีสานทางหุ่น
ไปบัวบอก
แซ่บมาก เข้ากันหมดเลย ครับขอบคุณบรรยากาศร้านที่ดีครับผมสองร้าน สองแม่ค้าสุดใจดีสุดสวย กินไทยไปด้วย นี่ครับเมนูที่อยากกินแซ่บอีหลีครับผมเฮ็ดผมเฮ็ดเองบ่ได้ซ้ำนี่ครับบ่ได้เครื่องพร้อม ตับด้วยเอาแบงแบงแบง ครับแล้วก็เนื้อ ใช้ผักขม
ข้างล่าง นั่นแหละ
นี่ นะครับท้ายด้วยคำแซ่บๆทั้งเนื้อทั้งตับ เฮ็ดได้พอดีเลยสุดยอดยอมรับบ่มีเค็มบ่มีหยังเลยพอดีอย่างเดียวครับ วันแม่เฮ็ดตอนไปนอนให้นอนนาเลย
บ่ขาดหวานบ่ขาดเค็มบ่ขาดเกลือขาดอยู่อย่างเดียวขาดแซ่บ
บ่แซ่บ
มีมุกมีมุก แต่ว่าเหนือ หมอทำฝีมืออยู่ อย่ามาก
เขียดผม
ลูกค้าเยอะ
แกงใส่ ไอ้ เขียดหน่อย
แน่นอนทุกมือฤดูนี้ต้องเขียดหน่อย เดี๋ยวหาไม่ออมมันมา ใช่เขาเบียร์ มาเร็วๆพี่ไทยแจ้งว่าอะไรต่อ ส่งท้ายแล้ว
กินไปเนี่ย
แซ่บเดี๋ยวที่สดให้อีกครับโจ
เออ
จะให้แจงอันนี้ก่อนนี่เดี๋ยว
ไหนหนูบ่
ครับ
เดี๋ยวหนูหาตอนก่อน
อันนี้ใครแม่เรืออยู่
เดี๋ยวเอาไข่เนาะ
เออ
เดี๋ยว
ทั้งถ่ายคลิปทั้งเปิดเราครับผม <laughs> แซ่บอีหลี ถ้าคนถนัดเรื่องใดนี่ฝีมืออีหลียอมรับเลย จังว่าขึ้นรถแม่เฮ็ดขึ้นฮอดตอนอยู่ทงในทงหน้าเลย เยี่ยม ไปแล้วครับผมขอบคุณ ตำบักแหกบางสามหมอนะครับผมอยากแซ่บกินบรรยากาศได้ดีเขามาเล่นน้ำกันได้ครับผมนะผมมากก็ได้ผมหาไม่ให้สู้กิน